พื่อที่ต่อไปจะได้ไม่ต้องพยายามอีกต่อไป เขาจึงลาออกจากงานประจำที่เงินเดือน 3,000 นำเอาทรัพย์สินทั้งหมดของเขาไปยังทะเลสาบไปเฉินที่ผู้คนพลุกพล่านน้อย ตั้งใจจะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ที่นี่ทำแผน 5 ข้อของเขาให้สำเร็จ ด้วยการแนะนำของชาวบ้านในท้องถิ่น เขาใช้เงินไป 8,000 ซื้อบ้านหลังหนึ่งริมทะเลสาบจากนายพรานตะวันตก เพราะที่นี่ไม่กว้างขวาง แต่มันเป็นอิสระและแยกจากกัน ในระยะไม่กี่กิโลเมตร เหมือนกับสวนหลังบ้านของตัวเอง หลังจากที่ทั้งสองคนส่งมอบงานสำเร็จ ก่อนที่จะไปนัด เดิมที่อยากจะบอกกับชายหนุ่มที่รับไม้ต่อบ้านไม้ของเขา การอยู่คนเดียวที่นี่ไม่ปลอดภัย แต่เท็ดดี้มักจะอยากได้อิสรภาพและไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้ กลับไปรอให้พวกเขาออกไปก่อน เขาก็มีความตื่นเต้นทันที ภายหลังที่นี่กลายเป็นดินแดนของเขาแทบทั้งหมด ไม่ว่าอยากทำอะไรเขาก็ทำตามที่ต้องการ ไม่ต้องกลัวการถูกมองด้วยสายตาแปลกๆจากคนอื่น ในที่สุดเขาก็ได้เริ่มชีวิตตามที่ฝันไว้ โดยไม่ต้องถูกขัดขวาง วิ่งไปตามชายหาดจนทั่ว เขาก็พอใจแล้วกลับไปที่บ้านไม้ เริ่มมองหาที่อยู่อาศัยช่วงบั้นปลายชีวิตอย่างจริงจัง ถึงแม้สภาพจะดูทรุดโทรมบ้าง แต่โชคดีที่อยู่คนเดียวเลยไม่ใช่ปัญหาอะไร เท็ดดี้หลับสบายบนเตียง พอตื่นขึ้นมาก็เย็นแล้ว อุณหภูมิภายนอกเปลี่ยนแปลงอย่างผิดปกติ หนุ่มเมืองกรุงคนนี้ ได้เรียนรู้บทเรียนจากธรรมชาติเป็นครั้งแรก ตอนนี้กล่องอาหารของเขาก็ถูกแช่แข็งไปแล้ว ถึงแม้เขาจะคิดหาวิธีไหนก็ไม่สามารถเปิดหม้อได้ สุดท้ายจึงจำใจต้องใช้ซอสมะเขือเทศ2ถุงที่วางไว้ข้างนอก เหงียนทำอาหารเย็นแก้หิว จัดการปัญหาท้องอิ่มไปได้ แต่กลับรู้สึกคอแห้งขึ้นมา เมื่อเปิดกาน้ำก็พบว่าข้างในน้ำหมด ไม่มีทางเลือกต้องออกไปเผชิญลมหนาวที่เจาะกระดูก เอาก้อนหินจากเลื่อยมา ใส่ลงไปในหม้อให้มันละลายช้าๆ หลังจากดื่มน้ำเย็นหวานครึ่งหนึ่งพอดี หลบเข้าไปในถุงนอน ตั้งใจจะนอนจนถึงเช้า แต่เขาไม่เคยอยู่ในที่ที่หนาวจนต่ำกว่า 40 องศาเซลเซียส มันเหมือนกับคนที่ไม่มีประสบการณ์จริงๆ กลางดึกกลับกลายเป็นน้ำแข็ง ตอนนี้เขาถึงได้นึกขึ้นได้ว่าลืมเติมเชื้อเพลิงลงในเตาผิง รีบโยนฟืนลงไปอีกหลายท่อน อุณหภูมิในห้องก็ค่อยๆสูงขึ้น เช้าวันรุ่งขึ้น เท็ดเดินอยู่คนเดียว ริมทะเลสาบเป็นเวลานาน นี่เป็นครั้งแรกในรอบกว่า 30 ปี ที่เขาได้หลีกหนีจากความวุ่นวายของฝูงชน แรกเริ่มนั้นเขาได้เงียบๆสัมผัสกับความสงบสุขที่หาได้ยากนี้ แล้วเขาก็เอาอุปกรณ์ทั้งหมดเข้าไปในบ้าน ตกแต่งบ้านอย่างเรียบง่าย เอาผ้าม่านที่เกินความจำเป็นออก แล้วก็เอาหนังสือของตัวเองไปวางบนชั้น การจัดวางแบบใหม่ทั้งหมดเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว กลางคืนนอกบ้านหิมะตก เขาหวาดกลัวนั่งอยู่บนเตียง เพลิดเพลินกับทิวทัศน์ที่สวยงามค่อยๆหลับไป วันถัดไปก็เป็นวันไม่ต้องทำงาน ต้องนอนจนตื่นเอง เริ่มต้นด้วยการทำหมูย่างอิ่มท้อง แล้วก็ดื่มเหล้าขาวสักแก้วเพื่อให้ร่างกายอุ่น หลังจากนั้นก็ถือปืนออกไป ไปที่สวนหลังบ้านไปกั้นรั้ว เมื่อเทียบกับชีวิตที่เร่งรีบในเมือง เวลาที่นี่ผ่านไปอย่างช้าๆ ทำให้เขารู้สึกว่าไม่มีข้อผูกมัดในชีวิตอีกต่อไป คืนนั้นเต็ดนอนอยู่บนเตียง ข้างนอกก็มีเสียงดังแปลกๆ มา เขาค่อยๆออกไปตรวจ แล้วก็พบว่าเสียงนั้นเป็นเสียงน้ำแตกจากน้ำแข็งบนผิวน้ำ ด้วยความอยากรู้เขาจึงย่ำไปที่พื้น ฟังเสียงแปลกๆที่ธรรมชาติมอบให้ เช้าวันถัดมาเต็ดไปเอาอุปกรณ์ สร้างบ่อน้ำบนชั้นน้ำแข็ง มีน้ำแล้วล่ะ สุดท้ายแล้วพี่ก็ได้อาบน้ำอุ่นอย่างสบายใจ ยังไม่พอใจ พี่เลยแช่น้ำแข็งทั้งตัว เริ่มสัมผัสความสุขสองชั้น ร้อนเย็นแตกต่างกัน ตอนนั้นเองหมีตัวหนึ่งก็ปรากฏตัวต่อหน้าพี่ ทำตรุษจีนไปกลัวจนแทบตาย ทำให้ฉันรู้สึกเหมือนปลาบนเขียง แต่ดูเหมือนหมีจะไม่เห็นฉัน จึงค่อยๆเดินไปทางบ้านไม้ แล้วรีบใช้โอกาสวิ่งเข้าไปในยุ้งข้าวข้างๆ เฝ้าดูความเคลื่อนไหวของหมีทางหน้าต่างอย่างเงียบๆ สักพักใหญ่หมีก็ออกจากบ้านไม้ไป ตรุษจีนรีบร้อนตัวเล็กลงไปที่หน้าต่าง เดาว่าอีกฝ่ายคงกินอิ่มแล้วกำลังจะไป แต่รอสักพัก ด้านนอกก็ยังไม่มีเสียงอะไร เขาก็เลยค่อยๆออกมาจากบ้านเพิงหญ้า ไปถึงบ้านไม้ตรุษจีนถึงกับตะลึง ถึงแม้หมีจะไปแล้ว แต่ก็กินอาหารเกือบหมดแล้ว ทิ้งไว้แค่กองขยะที่เต็มบ้านให้เขา ตอนกลางคืนเทศกาลปีใหม่ ก็ไปกินข้าวเหลือๆจากหมีที่ทิ้งไว้ ในใจยังรู้สึกกลัว ถึงแม้ว่าจะนอนอยู่บนเตียงก็ยังมีปืนข้างตัว ไม่มีอาหาร วันถัดมาผมต้องกล้าพอที่จะไปล่าสัตว์ที่หลังเขา ไม่สามารถไม่พูดได้ว่าเขาก็ค่อนข้างโชคดี ไม่นานก็เจอกวางตัวหนึ่ง แต่ยังไม่เคยยิงปืน เล็งนานจนสุดท้ายก็ยิงพลาด เสียงปืนทำให้กวางตกใจแล้ววิ่งหนี เทศก็รีบวิ่งตามไปหวังจะยิงอีกครั้ง แต่เขากลับตกใจและไม่ระวังเท้าที่กำลังก้าวไป ไม่ระวังเผลอเหยียบกับดักที่ตั้งอยู่บนพื้น โชคดีที่คุณภาพของรองเท้าค่อนข้างดีช่วยรักษาเท้าของเขาไว้ ครั้งแรกในการล่าสัตว์ก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงการประกาศความล้มเหลวได้ เช้าของวันถัดมา เขาสวมรองเท้าเดินบนหิมะที่ลากรถเลื่อน ตั้งใจจะไปฝั่งอื่นของทะเลสาบไบกัน เพื่อดูว่าจะหาของอะไรได้บ้าง แต่เดินเข้าไปในป่ากว่า5 ชั่วโมง เขาจึงพบหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง แม้จะซื้อของที่จำเป็นได้ตามต้องการ แต่ระยะทางที่ไกลก็ทำให้เขาต้องพักอยู่ที่นั่นหนึ่งคืน เมื่อคุณฮิวถามเรื่องกับดักจับสัตว์ ชาวบ้านที่นี่บอกกับคุณว่า เคยมีนักโทษฆ่าคนหนีไปในป่าทึบนั้น กับดักจับสัตว์อาจจะเป็นของเขาที่ทิ้งไว้ แต่เรื่องนั้นมันผ่านมาแล้ว10 กว่าปี อาจจะเป็นคนคนนั้นก็ได้ออกจากที่นั่นไปนานแล้ว เมื่อได้ยินคำพูดของชาวบ้าน ในตอนกลางคืนเท็ดดี้นอนพลิกตัวไปมา ยังไงก็ตามใกล้บ้านไม่เพียงแต่มีสัตว์ป่าที่อันตรายแต่ยังมีนักโทษฆาตกรด้วย ถ้าเป็นใครก็ต้องรู้สึกขนลุกไปทั้งตัว วันรุ่งขึ้นตื่นนอน อากาศก็เปลี่ยนแปลงไปชัดเจน เท็ดดี้ก็รีบกลับไปที่บ้านหลังเล็กข้างทะเลสาบของเขา ก่อนที่จะไปชาวบ้านยังมีความกรุณาบอกเขา ตามประสบการณ์ของพวกเขาใน2 วันนี้จะมีพายุหิมะ บอกเขาว่าหลังจากกลับมาควรอยู่ในบ้านอย่าออกไปไหน ตั้งแต่คืนนั้น ข้างนอกพายุหิมะก็กระหน่ำอย่างบ้าคลั่ง เท็ดดี้หลบอยู่ในบ้านไม่กล้าออกไปข้างนอก อุณหภูมิร่วงลงอย่างรวดเร็วทำให้ตอนกลางคืนเขานอนไม่ค่อยหลับ ต้องนอนใกล้เตาผิงถึงจะพออุ่นขึ้นมาได้ แต่พอวันรุ่งขึ้นอยากจะเติมเชื้อเพลิง กลับพบว่าในบ้านไม่มีฟืนเหลือแล้ว เขาจำเป็นต้องออกไปข้างนอกเพื่อเอาของบางอย่างกลับมา แต่เขากลับไม่คาดคิดเลย ลมหิมะที่พัดแรงทำให้เขาไม่สามารถลืมตาขึ้นได้ เขาจึงต้องพึ่งความรู้สึกในการแยกทางกลับบ้าน เดินไปนานในลมหิมะ ในที่สุดเขาก็ไม่พบตำแหน่งของบ้านไม้ เท็ดดี้ทันทีที่รู้ตัวว่าหลงทางอย่างสมบูรณ์ ความรู้สึกหวาดกลัวเริ่มก่อตัวขึ้นในใจเขา เขาเริ่มยิงรอบๆ แต่ไม่ได้ยินเสียงกระสุนที่ยิงโดนสิ่งใด เขารู้สึกหมดหนทางจึงตะโกนขึ้นไปยังท้องฟ้า แต่ตอนนี้มีแค่ลมและหิมะที่ตกหนักตอบกลับเขา ค่อยๆ เขารู้สึกอ่อนแอลง หมดสติไป ไม่รู้ผ่านไปนานเท่าไหร่ ลมและหิมะค่อยๆ ลดลง เงาคนหนึ่งปรากฏขึ้นข้างๆเท็ดดี้ คนคนนั้นพาเขาเดินทีละก้าวไปที่บ้านไม้ รอจนกว่าเท็ดดี้จะตื่น เขาเห็นเตาผิงในบ้านไม่เพียงแต่ติดไฟ แต่ฟืนยังถูกเก็บไว้เต็มห้อง แม้แต่บนโต๊ะก็มีหม้อใส่น้ำร้อนที่กำลังมีไอน้ำขึ้นมา เสียดายที่เขาค้นหาทั่วบริเวณนี้แต่ไม่เห็นคนใดเลย เรื่องนี้ทำให้เขานึกถึงข่าวลือเกี่ยวกับนักโทษฆ่าคอนอ เขาคาดว่ามันอาจจะเป็นเสียงปืนที่ดึงดูดเขาคนนั้น ดังนั้นเพื่อที่จะได้เจอกับฝ่ายตรงข้าม เท็ดดี้จึงตัดสินใจออกไปที่สนามฝึกยิงปืน ไม่นานหลังจากนั้น ชายแปลกหน้าคนหนึ่งปรากฏตัว ฝ่ายตรงข้ามบอกว่าเท็ดดี้กำลังกระสุนเปล่า เท็ดดี้อธิบายว่าเขายังไม่คุ้นเคยกับปืนชนิดนี้ ในขณะนั้นเขาคนนั้นเสนอว่า เขาสามารถสอนเท็ดดี้ทักษะการยิงปืนได้ แต่เงื่อนไขคือต้องมอบกระสุนให้เขาหนึ่งนัด เท็ดดี้ได้ยินแล้วก็รีบตอบตกลงอย่างดีใจ จึงมีเขาช่วยสอน เท็ดดี้จึงสามารถเข้าใจทักษะพื้นฐานของการยิงปืนได้อย่างรวดเร็ว เขาทำตามสัญญามอบกระสุนให้กับฝ่ายตรงข้าม แต่เมื่อเขากำลังจะพูดอะไรบางอย่าง เขาก็เตือนเขาว่าอย่าพูดถึงเขากับคนอื่น จากนั้นเขาหันหลังเดินจากไปโดยไม่หันกลับมา คำขอนี้เองทำให้เท็ดดี้สามารถเดาได้อย่างมั่นใจ คนนี้ต้องเป็นฆาตกรหนีคดีที่ชาวบ้านพูดถึงแน่ๆ ตอนเย็นเขานอนอยู่บนเตียงนานมาก แต่ไม่สามารถหลับได้ ไม่เข้าใจว่าฝ่ายตรงข้ามสามารถอยู่รอดมาได้10 กว่าปี ในสถานการณ์แบบนี้ เขาจึงหยิบแผนที่ขึ้นมาเพื่อตรวจสอบทิศทางการเดินทางของฝ่ายตรงข้าม วันรุ่งขึ้น ความอยากรู้อยากเห็นทำให้เขาขึ้นเขาไปตามหา ไม่คิดว่าจะได้พบกับอีกฝ่ายจริงๆ อีกฝ่ายถือปืน ถามเท็ดดี้ด้วยความระแวงว่าทำไมถึงอยากพบเขา เท็ดดี้รีบอธิบายว่า ผมรู้ว่าคุณคือใคร พวกนั้นไม่ตามคุณอีกแล้ว พวกเขาทุกคนคิดว่าเขาตายแล้ว ท่านเชื่อฉันเถอะ ฉันแค่อยากขอบคุณท่าน ได้ยินความตรงไปตรงมาของท่าน เขาจึงผ่อนคลายการระวังตัว และเท็ดดี้ก็มีเพื่อนนักโทษฆาตกรคนใหม่ พวกเขาไปล่าสัตว์ในป่า เมื่อพบกวางตัวหนึ่ง เขาแน่วแน่ในการเล็งเป้าหมาย เพียงนัดเดียวก็ยิงถูกต้องแล้ว เหยื่อล้มลงกับพื้น พวกเขาทำอย่างง่ายๆ ลากกวางตัวนั้นกลับไปที่บ้านริมทะเลสาบของเท็ดดี้ หลังจากนั้นทั้งสองก็เริ่มปิ้งย่าง เท็ดดี้รินเหล้าให้เขา อีกฝ่ายยกแก้วดื่มอย่างรวดเร็ว หลายปีที่ไม่ได้ดื่มเหล้าทำให้เขารู้สึกไม่ค่อยสบายตัว เขาสงสัยถาม เท็ดดี้ทำไมถึงมาที่นี่ตอนที่มีผู้หญิงแบบนี้ เท็ดดี้ตอบว่า เพราะเขารู้สึกเบื่อกับชีวิตที่ซ้ำซาก เลยตัดสินใจมาที่นี่ คน เขายื่นเนื้อกวางให้คุณ คุณไม่เข้าใจว่า5คนหมายความว่าอะไร แต่ยังเตือนเขาว่าสถานที่แห่งนี้ไม่เหมาะสมสำหรับการอยู่อาศัยของมนุษย์ จากนั้นเขาก็ลุกขึ้นและกล่าวลา แล้วลากเนื้อกวางที่เหลือออกจากที่นี่ ในวันที่ตามมา ในระยะเวลายาวนานเท็ดดี้ก็ไม่ได้เจอเขาอีกเลย จนกระทั่งวันนั้นเขากำลังฝืนไม้ข้างนอกบ้าน เฮลิคอปเตอร์ลำหนึ่ง และบนเฮลิคอปเตอร์นั้นยังมีเสียงปืนดังแว่วมาเป็นระยะ เท็ดดี้ยังคิดว่าเขากำลังไล่จับชายคนนั้น รีบวิ่งเข้าป่าอย่างสุดความสามารถ วิ่งไปพร้อมกับตะโกนเสียงดัง ต้องการแจ้งข่าวให้ฝ่ายตรงข้ามรู้ แต่ไม่นานเขาก็ได้ยินเสียงตอบกลับ เท็ดดี้ติดตามเสียงไปจนพบฝ่ายตรงข้าม ถามเขาว่าได้รับบาดเจ็บหรือเปล่า ด้วยสีหน้าตึงเครียด เขากลับพูดอย่างใจเย็นกับเขา เป็นเพียงคนร่ำรวยที่เข้าป่าล่าหมีเท่านั้น เป้าหมายของพวกเขาไม่ใช่ฉัน แล้วก็ชี้ไปที่รอยเลือดบนพื้น ตั้งใจจะพาเท็ดดี้ไปตามหาหมีที่บาดเจ็บนั้นด้วย ถ้าโชคดีล่ะก็ วันนี้อาจได้กินหมีตุ๋นสักมื้อ แต่ขณะที่พวกเขากำลังจะขึ้นเขา ท้องฟ้าก็มืดลงเรื่อยๆ ท่านนั้นคาดว่าจะมีพายุหิมะเข้ามา จึงบอกให้เท็ดดี้รีบกลับไปกับท่าน แต่ว่า ถึงแม้ทั้งสองจะพยายามรีบวิ่งเท่าไหร่ สุดท้ายก็หนีพายุหิมะไม่พ้น ทัศนวิสัยด้านหน้าแย่ลงเรื่อยๆ หากหาที่กำบังที่ปลอดภัยไม่เจอ ทั้งสองคนก็จะตกอยู่ในอันตรายถึงชีวิต โชคดีที่หลังจากนั้นเขาก็พบถ้ำหิมะ ทั้งสองคนพยายามขุดน้ำแข็งให้หลุดออกด้วยแรงทั้งหมด ฉันเข้าไปข้างในแล้วเขาก็รีบเอาน้ำแข็งมาปิดช่องทางออก สุดท้ายก็หลุดพ้นจากอันตรายจากหิมะถล่ม แต่เท็ดดี้ยังคงหนาวจนตัวสั่น รู้สึกเหมือนจะสูญเสียสติ เขารีบบอกฉันว่าอย่าเพิ่งหลับ เพื่อที่เท็ดดี้จะได้รักษาสติให้ตื่นอยู่ ท่านจึงเล่าเรื่องราวในอดีตของตน ในวันหนึ่งเมื่อ 12 ปีก่อน ท่านได้พบเจอกับผู้บังคับบัญชาในหน่วยเดิมอย่างไม่คาดคิด ทั้งสองที่ไม่ได้พบกันมานานย่อมต้องดื่มฉลองกันอย่างเต็มที่ หลังจากดื่มไปได้3 อาทิตย์ ผู้บังคับบัญชาเริ่มโอ้อวดความสำเร็จในปัจจุบันของตน อาศัยอยู่ในคฤหาสน์ขับรถหรูแต่งงานกับภรรยาที่สวยงาม และลูกสาว2คนก็ฉลาดหลักแหลมสอบเข้าโรงเรียนชั้นนำได้ทั้งคู่ ในทางตรงกันข้ามชีวิตของเขาแย่มาก ไม่เพียงแต่ทำงานหนักภายนอก แม้แต่บางครั้งการแก้ปัญหาความอิ่มท้องของครอบครัว4คนก็เป็นเรื่องยาก เพราะความอิจฉาเขาจึงเริ่มด่าว่าผู้บังคับบัญชา ไม่คาดคิดว่าความขัดแย้งจะทวีความรุนแรงจนทั้งสองคนทะเลาะกัน เขาจึงหยิบมีดบนโต๊ะ ใช้ความเมามีดแทงเพื่อจบชีวิตผู้บังคับบัญชา หลังจากเกิดเหตุการณ์เขาก็หลบหนีมาที่นี่ เขาหลบหนีมาอย่างต่อเนื่อง 12 ปี แต่หลังจากฟังเรื่องราวของเขาแล้ว เท็ดดี้ก็ไม่ได้แสดงท่าทางอะไรออกมา เขาไม่สนใจว่าคนตรงหน้าเป็นใคร เขารู้แค่ผู้ชายคนนี้ที่ยืนอยู่ตรงหน้าเคยช่วยชีวิตเขา เขาฆ่าคนหนึ่งแต่ก็ช่วยชีวิตคนหนึ่ง เขาคือผู้ที่ช่วยชีวิตของฉัน เงยหน้ามองเท็ดดี้อย่างจริงจัง เขาพูดต่อ ผมชื่ออเล็กเซ นามสกุลเนสโค จนกระทั่งถึงตอนนี้ ในที่สุดเขาก็วางใจหนุ่มคนนี้โดยสิ้นเชิง ไม่นานหลังจากพายุสงบลง ทั้งสองรอดชีวิตมาได้อย่างปลอดภัย อเล็กเซพาเท็ดดี้ไปยังที่พักของเขา ซึ่งเป็นกระท่อมไม้ที่ซ่อนอยู่ลึกมาก ทันทีที่เท็ดดี้เข้ามาเขาก็เห็นรอยขีดเขียนบนผนังอยู่ไม่น้อย นั่นคือสิ่งที่อเล็กซี่ใช้จดจำ5 เดือน อีก 3 ปีก็จะครบกำหนดโทษจำคุก 15 ปี ตอนนั้นเขาจะสามารถกลับไปอยู่กับครอบครัวได้อย่างเปิดเผย เขาหยิบรูปลูกๆสองคนจากในหนังสือออกมา และถามเท็ดดี้ว่ามีลูกหรือเปล่า เท็ดดี้บอกว่าไม่มี เขาเกลียดการผูกมัด เลยยอมทุกอย่างเพื่อมาหาอิสรภาพที่นี่ ถึงจะไม่เข้าใจว่าอิสรภาพที่เท็ดดี้ต้องการมันเหมือนกับการหนีปัญหาของฉันยังไง แต่ทุกคนก็มีวิถีชีวิตเป็นของตัวเอง อเล็กซี่ก็ไม่ควรไปตัดสินทางเลือกของเขา หลังจากนั้นเท็ดดี้ใช้ชีวิตอย่างอิสระอย่างสมบูรณ์ บางครั้งก็มาหาอเล็กซี่ สิ่งที่ทำให้เขาประหลาดใจคือ อเล็กเซยังมีอุปกรณ์ตกปลา ทั้งสองคนดื่มสุรากันอย่างสนุกสนานจนถึงค่ำ เท็ดดี้จู่ๆก็ยิงลูกปืนสัญญาณสีแดง เพราะวันนี้เป็นวันเกิดของเขา แต่ไม่มีทางคิดเลยว่า ลูกปืนสัญญาณกลับดึงดูดชาวบ้านจากฝั่งตรงข้ามทะเลสาบมาที่นี่ การระมัดระวังตลอดหลายปีทำให้อเล็กเซตื่นขึ้นทันทีจากเสียงรถบอวิ่งหนีไปซ่อนหลังบ้านไม้ เสียงปิดประตูทำให้เท็ดดี้รู้สึกผิดปกติ เห็นว่ามีคนกำลังเดินมาทางบ้านของเขา เขาจึงรีบเก็บแก้วเหล้าบนโต๊ะ และซ่อนผ้าห่มและหมอนของอเล็กซี่ จากนั้นก็ไปนอนบนเตียงทำเป็นว่าอยู่คนเดียว เมื่อชาวบ้านมาถึงก็ไม่พบอะไรผิดปกติ และเรื่องที่เท็ดดี้ยิงพลุเล่นก็ไม่ได้ถูกเอาเรื่อง ยังใจดีเตือนเขาว่าฤดูใบไม้ผลิกำลังจะมาถึง เมื่อถึงเวลานั้นน้ำแข็งจะละลาย และมีอันตรายที่ไม่สามารถคาดเดาได้มากมาย เตือนเขาว่าควรจะไม่อยู่คนเดียวที่นี่ เท็ดดี้ฟังแล้วก็แค่พูดขอบคุณ ยังคงแสดงท่าทางว่าเขาไม่มีแผนที่จะไปไหน ชาวบ้านเห็นดังนั้นก็ไม่สะดวกที่จะพูดอะไรเพิ่มเติม หยุดพักครู่แล้วลุกขึ้นเพื่อกลับ รอจนพวกเขาเดินออกไปไกล เท็ดดี้ถึงกล้าชวนอเล็กซี่เข้าบ้าน แต่การสนทนาของเท็ดดี้กับชาวบ้าน เขาก็ได้ยินไม่พลาดแม้แต่คำเดียว ก่อนไปเขาก็ยังต้องเตือนเท็ดดี้ให้กลับบ้าน ชีวิตนี้เหมือนคุกขังเขาไว้ 12 ปี เขาไม่อยากให้เท็ดดี้พลาดพลั้งเหมือนเขา ไม่นานอากาศก็อุ่นขึ้น อเล็กซี่ก็หายไปนานมากเช่นกัน เท็ดดี้ไปที่บ้านของเขาเพื่อหาตัว เพิ่งรู้ว่าชายผู้มีความสามารถในการเอาตัวรอดสูงคนนี้กลับป่วย ชีวิตที่ต้องทนทุกข์มากมายมาหลายปีทำให้เขาป่วยหนัก แต่เขากลับไม่ได้บอกเท็ดดี้เกี่ยวกับสภาพสุขภาพในตอนนี้ของเขา เขาแค่พูดขำๆว่าถ้าครั้งนี้เขาหายไม่ทัน หวังว่าเท็ดดี้จะช่วยฝังศพของเขาที่ทะเลสาบไบคาล เท็ดดี้รีบขัดทันทีและบอกว่าเขายังไม่ได้กลับไปหาครอบครัว บอกให้เขาอย่าพูดคำพูดโชคร้ายแบบนั้น พร้อมกันนั้นเขาก็อยากพาอเล็กเซไปตรวจที่คลินิกข้างนอกด้วย อย่างไรเสียตอนนี้ก็ไม่มีใครจับเขาแล้ว แต่อเล็กเซไม่ยอม บอกกับเท็ดดี้อีกครั้งว่าที่นี่ไม่เหมาะกับการอยู่อาศัย แนะนำให้เขากลับบ้านเร็วๆ น่าเสียดายที่สุดท้ายแล้วทั้งสองคนก็ไม่ยอมฟังกัน วันถัดไปหลังตื่นนอน อเล็กเซก็เปลี่ยนใจทันที เขาต้องการให้เท็ดดี้ไปที่เมืองเพื่อซื้อยาให้เขา และยังเขียนจดหมายหนึ่งฉบับ ขอให้เท็ดดี้ช่วยส่งให้เขาในระหว่างทาง แน่นอนว่าเท็ดดี้ไม่ปฏิเสธ รีบเก็บสัมภาระออกเดินทาง มองเห็นเงาของเท็ดดี้เดินห่างออกไป อเล็กซี่ตะโกนเสียงดัง เท็ดดี้ อเล็กซี่ เท็ดดี้ อเล็กซี่ บางทีอาจจะนานเกินไปแล้ว ที่ไม่ได้ตะโกนเรียกชื่อใครสักคน หรือบางทีอาจจะอยากได้ยินคนอื่นเรียกชื่อตัวเองบ้าง อเล็กซี่ตะโกนเรียกชื่อเท็ดดี้จนกระทั่งเขาหายไปจากสายตา ตอนนี้ทะเลสาบไม่เหมาะกับการเล่นสเก็ตน้ำแข็งแล้ว เท็ดดี้จึงต้องนั่งรถลอยฟ้าออกไป จากนั้นก็เปลี่ยนไปโดยสารรถของชาวบ้าน เปลี่ยนรถหลายต่อถึงได้มาถึงเมือง ไปซื้อยาปฏิชีวนะที่คลินิกให้กับอเล็กซี่เสร็จแล้ว ท้องฟ้าก็เริ่มมืดลง เท็ดดี้ก็นั่งรถบัสไปที่ไปรษณีย์ ตอนที่อยากช่วยอเล็กเซส่งจดหมาย พนักงานก็บอกว่าหัวหน้าไม่เขียนที่อยู่ผู้รับ เท็ดดี้ก็ไม่เข้าใจภาษารัสเซีย เลยต้องให้พนักงานแปลให้ เขาเดินมาได้ระยะหนึ่ง แล้ว ก็เดินต่อไป เข้มแข็งเข้าไว้เดินต่อไป อย่ากลัว คุณเป็นอิสระ ถึงตอนนี้เท็ดดี้ความสามารถพิเศษเริ่มรู้สึกว่าต้นฉบับจดหมายนี้เขียนให้ตัวเอง คิดถึงอเล็กเซย์แล้วใช้วิธีนี้พาตัวเองไป เท็ดดี้ทันทีรู้สึกไม่สบายใจ เขากลัวช้าลงเลยตัดสินใจเอารถขนส่งไปตลอดคืน มาถึงที่ทะเลสาบพบว่าไม่มีเรือพัดลม พี่เช่ามอเตอร์ไซค์ขับไปตามริมฝั่ง แต่ถึงแม้พี่จะพยายามอย่างเต็มที่แล้ว สุดท้ายก็ช้าไปหนึ่งก้าวอเล็กเซหลับไปอย่างไม่มีวันตื่นอีกแล้ว ไม่นานหลังจากน้ำแข็งละลายหมด เท็ดดี้ลากเรือ พาอเล็กเซไปที่กลางทะเลสาบพี่นั่งอยู่บนเรือนานทีเดียว สุดท้ายก็ทำตามความประสงค์ของอเล็กซี่ วางก้อนหินทับร่างของเขา เพื่อให้ร่างของเขาจมลงสู่ทะเลสาบไทไบคาลหลังจากกลับมา เท็ดดี้โกนหนวดที่เขาเองก็ไม่รู้ว่าไม่ได้โกนมาตั้งนานแค่ไหนแล้ว จากนั้นก็เก็บของในกระท่อมใส่กระเป๋าเดินทาง หลังจากผ่านเรื่องราวต่างๆมา เขาตัดสินใจทำตามคำแนะนำของอเล็กซี่ กลับไปยังที่ที่เขาเคยอาศัย กล้าหาญเผชิญหน้ากับชีวิตที่เป็นของเขา ในความเป็นจริงมีคนจำนวนมากที่เหมือนกับเท็ดดี้ ถูกกดดันจากจังหวะชีวิตที่เร็วเกินไปจนหายใจไม่ออก คิดว่าหากหลุดพ้นจากชีวิตปัจจุบัน จะสามารถมีอิสรภาพและชีวิตที่สบายได้ตลอดไป ตลอดไป แต่ความเป็นจริงนี่เป็นเพียงปรากฏการณ์หลีกหนีจากความจริง แค่เปลี่ยนมาเป็นความเสียดายและความว่างเปล่า อิสรภาพที่แท้จริงมาจากภายในและอิสรภาพทางจิตใจ คือไม่ว่าจะเจอชีวิตแบบไหน ก็ยังคงรักษาหัวใจที่สงบเยือกเย็น ไม่กลัวสิ่งใด